Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับเตยภาสินีประมูลวงจาก Art Taylor และนี่คือศิลปะการต่อสู้ Podcast ที่จะมาเล่าให้ฟังถึงการต่อสู้ด้วยศิลปะของเหล่าศิลปินและนักสร้างสรรค์จากหลายยุคหลายสมัย สวัสดีค่ะ รู้สึกว่า 2 อาทิตย์ผ่านไปเร็วมากเลยเนาะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับรายการศิลปะการต่อสู้นะคะ กับเตย วันนี้เตยอยู่คนเดียวเหมือนเดิม แต่ว่าจริงๆเรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้มันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากและเกี่ยวกับคนจำนวนเยอะมากๆ คือปกติเวลาเราคุยเรื่องศิลปะ มันจะอาจจะเป็นว่าอยู่ในแกลเลอรี่ถูกไหมซึ่งในแกลเลอรี่ก็จะโอเค คนจำนวนหนึ่งที่ไปเราได้เห็น หรือว่าอยู่ใน site specific บางอย่าง อยู่ในที่บางที่ที่เขาทำโดยเฉพาะ มันก็จะเป็นโอเค พื้นที่ปิดและทุกคนต้องไปอยู่ตรงนั้นเพื่อจะดูงานศิลปะอะค่ะ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึง งานศิลปะในสถานที่ที่เป็นสาธารณะ อย่างที่เฉพาะมากๆคือพวกรถไฟใต้ดินต่างๆ คือถ้าเกิดว่าเราคุ้นเคยมากๆอะค่ะกับการที่แบบสถานีรถไฟใต้ดินต่างๆ หรือว่าพื้นที่สาธารณะ ได้ถูกวาดรูปถูกเพ้นสีอะเราจะคิดถึงกราฟฟิตี้ขึ้นมาก่อนเป็นอันดับแรกเลยเนาะแต่ถ้าเกิดเราดูประวัติศาสตร์กราฟฟิตี้เราจะเห็นว่าจริงๆแล้วพื้นที่หลักอีกที่หนึ่งของกราฟฟิตี้ที่เกิดขึ้นที่นิวยอร์กมันคือที่สถานีรถไฟใต้ดินต่างๆ เพราะว่า คือรถไฟใต้ดินที่นิวยอร์กมันเกิดมานานมาก คือแบบมัน launch มาจริงๆประมาณปีแบบ 1904 ประมาณนี้เนาะซึ่ง แน่นอนว่ามันเวลาผ่านไปการ maintenance การดูแลมันก็ไม่ได้ดีมาก มันเลยทรุดโทรมไปเรื่อยๆ อย่างแบบมันจะมีหนังสือเล่มนึงชื่อว่า Subway อะค่ะของ Bruce Gilden แล้วก็เป็นหนังสือภาพ ลอง search Google ดูก็ได้ เขาก็จะพูดถึงเรื่องนี้เลยก็คือพูดถึงความเถื่อน ความสนุกสนานแบบของ Subway ในนิวยอร์กในยุค 70 80 ต่างๆอะค่ะ เราก็จะเห็นว่าในแต่ละภาพอะก็จะมีกราฟฟิตี้ด้วยเช่นกัน นั่นคือยุคสมัยที่ ศิลปะบน subway มันยังเป็นเรื่องผิดกฎหมาย อย่างเช่นการกราฟฟิตี้อยู่เนาะ และอย่างที่เราเคยพูดกันไปแล้วแหละ ในตอนหนึ่งของศิลปะการต่อสู้ว่ามันก็มีเหมือนกันศิลปินที่ก็พ่นกราฟฟิตี้แล้วก็ถูกตำรวจซ้อมจนเสียชีวิต นะคะ ก็เลยกลายเป็นงานงานหนึ่งเช่นเดียวกันของบาสเกีย แต่ว่าพอมันมาถึงปี ใกล้ๆขึ้นมาเราแบบประมาณปี 80 90 นะคะ ก็เริ่มคนก็เริ่มเห็นความสำคัญของสถานีรถไฟใต้ดินมากยิ่งขึ้น อย่างนิวยอร์กเองอ่ะมันก็จะกลายมาเป็น MTA Art and Design Program คือเป็นโปรแกรมเพื่อที่เราจะเอางานศิลปะมาไว้ใน subway หรือมันก็เริ่มเกิดการทำให้รถไฟใต้ดินมันใช้งานได้ดีมากยิ่งขึ้น มาแบบโอเคตรงเวลาขึ้นมี timetable ที่ดีมากขึ้น หรือว่าอันตรายลดลงมีตำรวจมีอะไรอย่างนี้มากยิ่งขึ้นเนาะและศิลปะก็กลายเป็นสอดแทรกอีกหนึ่งส่วนใน โปรแกรมนี้ที่จะพัฒนาเมืองพัฒนาตัว transit ของเมืองนั้นๆนะคะ โดยที่เราจะเห็นชัดเจนมากว่าจริงๆแล้วอ่ะมันก็มีความพยายามที่รัฐบาลนะคะจะพยายามทำให้ ขนส่งสาธารณะมันสวยขึ้นมากๆอย่างในไทยเองก็จะเห็นที่สถานีรถไฟใต้ดินสนามชัยเนาะว่าโอ้โหเขาก็เป็นสถานีใหม่ซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นมาไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วแบบทำสวยมากแบบไทยก็คือเอาศิลปะแบบไทยอ่ะมาใช้ในสถานีรถไฟใต้ดินอันนี้นะคะซึ่งก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน หรือว่าที่มอสโกและเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเองของรัสเซียค่ะสถานีรถไฟใต้ดินก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยเพราะว่าในช่วงตั้งแต่สงครามเย็นขึ้นมา รัสเซียพยายามที่จะ เผยแพร่ศิลปะของตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วก็สร้างสิ่งที่แสดงความยิ่งใหญ่ของตัวเองมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะรถไฟใต้ดินจึงเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่คนทุกคนที่มาไปจะได้เห็นความสวยงามนี้ และอย่างที่เรารู้เลยแหละว่าโอเค รถไฟใต้ดินมันเป็นสถานที่ที่ทุกคนใช้ทุกวันน่ะมันคือการจราจรหลักของเราที่เราจะเดินทางไปทำงานเดินทางกลับบ้านต่างๆเพราะฉะนั้นนะคะเราเลยเห็นว่า ในประเทศต่างๆอ่ะลงทุนกับงานศิลปะในรถไฟใต้ดินเช่นเดียวกัน แต่ถามว่ามันมีไหมงานที่แบบทุกคนดูแล้วก็ไม่ชอบมันก็มีโดยเราจะยกมา2งานวันนี้งานแรกก็คืองานของ David Hockney ที่ลอนดอนและงานที่2คืองานของ William Wegman ที่นิวยอร์ก คือแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึง Transit Art จริงๆมันกว้างมากเลยเนาะคือมันอาจจะไม่ได้จบอยู่แค่ รถไฟใต้ดินด้วยซ้ำอ่ะมันอาจจะรวมไปถึง บัตรรถไฟใต้ดินด้วยอะค่ะที่สังเกตไหมว่าใน BTS ของไทยเองก็ตามก็จะมีต้องจ่ายเงินแบบ extra พิเศษขึ้นมาเพื่อที่จะได้บัตรสวยๆหรือ ที่ญี่ปุ่นเองหรือที่ใดๆเองก็ตามก็จะมีบัตร extra ขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของศิลปะเช่นเดียวกันแล้วก็มีคนเก็บจริงๆเช่นเดียวกันหรือแม้แต่หางตั๋วรถเมล์หรือพวกแบบตั๋วรถไฟต่างๆอย่างเงี้ยก็มีคนเก็บเพราะมันก็มี aesthetic มีความงามในแบบของมันนะเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าจริงๆแล้วอะ ศิลปะใน transportation มันมีมากกว่าแค่เอาภาพไปแปะหรือว่ามา recreate สิ่งนั้นใหม่ไหมมันมีแน่นอนแต่วันนี้เราจะมาเจาะแค่2งานเท่านั้นที่เป็นงานที่เราอยากจะพูดถึงคืองาน2งานนั้นแหละค่ะคือของ Wegman และของ Hockney งานแรกคืองานนี้คือต้องเล่าก่อนลืมบอกอีกแล้วว่าใครที่รู้สึกว่าฟังแล้วก็อยากจะดูรูปอะตอนนี้ใน YouTube ของ The Cloud Podcast อะค่ะ ในช่องนี้เลยเนาะช่องศิลปะการต่อสู้อะเรามีรูปแล้วไปดูรูปในนั้นได้แล้วก็เมาไปแล้วดูรูปไปพร้อมๆกันอย่างนี้นี่แหละ อย่างภาพแรกที่เราขึ้นมาให้ดูคือภาพ Piccadilly Circus ซึ่งเป็น สถานีรถไฟใต้ดินที่ค่อนข้างใหญ่อยู่ที่ลอนดอนถ้าเทียบกับไทยก็น่าจะประมาณแบบ อารีหรือสยามอะไรประมาณอย่างนั้นเลยอะก็คือเป็นอยู่กลางๆเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอันนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์ชื่อว่า Let's Do London Let's Do London เป็นโปรเจกต์ที่Mayor of London นะคะหรือว่านายกเขาเรียกอะไรนะไม่ใช่นายกสิผู้ว่าเขา launch ออกมา ออกแคมเปญนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะให้คนกลับมาลอนดอนมากยิ่งขึ้นทั้งคนที่ออกไปอยู่บ้านต่างจังหวัดและคนที่เป็นนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศให้กลับมาเที่ยวลอนดอนมากยิ่งขึ้น โดยเขาอ่ะไม่ได้ทำแค่โอเคเชิญ Hockney มาทำงานศิลปะที่ subway หรือว่าที่ tube ของลอนดอนที่แบบรถไฟใต้ดินของเขาไม่ใช่แต่ว่ามันรวมไปถึง เขาเชิญ นักที่แบบเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้มากๆอย่างเงี้ยค่ะนักพฤกษศาสตร์เขาเข้ามาทำ living forest คือป่าในเมืองหรือเขาก็มีจัดแบบร่วมมือกับ Tate Modern ต่างๆจัด exhibition พิเศษหรือว่าจัดอีเวนต์พิเศษต่างๆตามร้านอาหารก็มี แล้วก็จัดแคมเปญทางโซเชียลมีเดียให้คนมาแชร์ว่า let's do London คือเรามาทำอะไรบ้างที่ลอนดอนมันก็จะมีเขียนเป็นแถบเลยว่าแบบเรามา let's do theater ที่ลอนดอนก็คือเรามาดูละครกันที่ลอนดอน let's do museum ที่ลอนดอนหรือว่าแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแบบ let's do skate มาแบบเล่นสเก็ตกันที่ลอนดอนก็มีมันเลยกลายเป็นแบบจริงๆแล้วอะแคมเปญนี้มันใหญ่มากๆและมันครอบคลุมศิลปะทุกรูปแบบมากๆแต่ศิลปะรูปแบบหนึ่งที่จะพูดกันก็คืออันนี้ทำไมเราถึงรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นงานที่น่าพูดถึงเพราะว่า พอมันออกมาปุ๊บคนด่าเยอะมาก คือคนด่าเยอะมากๆคือถ้าเกิด Twitter ดูอะค่ะแล้วเราลองแบบ search hashtag Piccadilly Circus ของ David Hockney อะจะเห็นเลยว่า คนด่าเยอะกว่าคนชม และคนวาดล้อเลียนเยอะมากๆคือประเด็นหนึ่งอย่างที่เราเห็นเลยคือมันเป็นภาพที่วาดด้วย iPad โดย David Hockney เนาะแล้วมันก็ดูเหมือนแบบเด็กวาดมากๆเลยอะคนเลยรู้สึกว่าอะไรกันสิ่งนี้เราก็ทำได้ทำไม สิ่งนี้มันถึงเป็นงานศิลปะ มันจนกลับไปถูกคำถามหนึ่งที่เขารู้สึกเดากันก็คือสงสัยกันว่าเอ๊ะนี่คืองานศิลปะหรือเปล่าทำไมฉันจะต้องจ่ายเงินภาษีให้กับสิ่งนี้ แต่ถ้าเราไปดูประวัติศาสตร์ของจริงๆของ Hockney จะเห็นว่าเขาเป็นคนแรกๆเลยนะที่ใช้ iPad ในการทำงานศิลปะตั้งแต่ตอนที่คนยังไม่ฮิตเลยด้วยซ้ำคือเขาเป็นคนที่เปิดรับไอเดียของ เทคนิคใหม่ๆตลอดเวลาจนจริงๆแล้วอ่ะไองานที่เขาทำให้ Piccadilly Circus ที่เป็นงานวาดด้วย iPad อะค่ะมันก็มีนัยยะของมันในส่วนว่าเขาเองเป็นคนที่ชอบงานศิลปะที่ดู สดใส ที่ดู บริสุทธิ์เนี่ยที่ดูเราไม่ใช่ว่าบริสุทธิ์เลยอะบริสุทธิ์มันจะดูแบบต้องไม่มีอะไรเจือปนแต่มันไม่ใช่บริสุทธิ์อะมันคือความ naive อะค่ะมันคือความที่ไม่ต้องสวยตามแบบพิมพ์นิยมก็ได้แต่มันก็น่ารักในแบบของมัน มันดูใสซื่อมันคือคำนี้แหละไม่ใช่บริสุทธิ์ใสซื่อมันดูใสซื่อมันดูน่ารัก ก็เลยกลายเป็นงานนี้ขึ้นมาที่คนก็เดากันเยอะมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือ เขาก็ปล่อยให้คนเดาเขาก็ปล่อยให้เกิด conversation แล้วมันมี conversation หนึ่งที่เกิดขึ้นที่เราชอบมากๆคือ Eddie Frankel อะค่ะเขาเขียนให้กับ It's Night That ก็คือเป็น แพลตฟอร์มศิลปะที่หนึ่งอะเนาะที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเขาเขียนว่าจริงๆปัญหาของงาน Piccadilly Circus อะมันอาจจะไม่ใช่ว่าเพราะว่าเราลงเงินกับงานที่ดูเป็นเด็กอะ แต่เพราะว่าเราไม่ลงเงินกับการศึกษาที่ทำให้คนเข้าใจงานศิลปะว่า มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นงานที่สวยแค่อย่างเดียว คือเขาก็ list ขึ้นมาให้เราดูเลยว่าเนี่ยที่อังกฤษอะค่ะเขาตัดงบการศึกษาไปอะ6ล้าน 6 ล้านปอนด์ต่อปี ของศิลปะเนาะแบบเอาออกไปอย่างเงี้ยแล้วเขาเลยบอกว่ามันเลยตัดโอกาสหรือเปล่าที่เด็กจะได้เข้า museum ทั้งที่จริงๆลอนดอนเองหรือว่า ทั่วหลายๆจังหวัดในอังกฤษเองอ่ะก็มี museum ของจังหวัดแล้วเขาก็แบบ modern art ของจังหวัดต่างๆก็ยังมีอยู่แต่ว่าเราตัดงบตรงนี้มันทำให้เราอ่ะตัดเด็กที่จะเข้าไปสู่ modern art หรือศิลปะยุค modern รวมถึงศิลปะยุคปัจจุบันอย่าง contemporary art ด้วยหรือเปล่าจนทำให้ศิลปะ มันกลายเป็นเรื่องที่อยู่ เข้าใจว่ามันจะต้องเป็นงานฝีมือมันจะต้องเป็นงานที่ดูสวยเท่านั้นแต่ว่างานรูปแบบอื่นๆที่อาจจะดูไม่ได้เป็นไปตามที่อยู่เข้าใจคำว่าศิลปะเป็นแบบไหนอ่ะมันกลายเป็นว่าไม่ใช่ศิลปะแล้วมันกลายเป็นว่าดูสิฉันก็ทำได้ แต่ว่าเขาก็ถามอีกคำถามหนึ่งว่าเพราะฉะนั้นน่ะ เราอะนอกจากเรามาทำโปรเจกต์ Let's Do London ที่เราให้เงินกับศิลปะเราให้เงินกับlocal กับท้องถิ่นเพื่อที่จะพัฒนา ให้เกิดแคมเปญในการที่เรียกนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วอะ เราควรจะให้เงินกับการศึกษาด้วยหรือเปล่าอะเพื่อให้คนลอนดอนเองอะค่ะเข้าใจว่า เนี่ยเรามองศิลปะได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น มันก็กลายเราเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะในประเทศที่ทุกอย่างสามารถเกิดขึ้นได้และถูกถกเถียงได้อะมันเลยสนุกมากๆเพราะว่าเนี่ยเราก็ได้เห็นทั้งคนที่ไม่เห็นด้วยว่าท่านเนี่ยฉันก็ทำได้แล้วคนที่รู้สึกว่า เธอการที่เธอไม่เห็นด้วยอ่ะมันก็เป็น problematic หรือปัญหาบางอย่างของสังคมเช่นเดียวกันนะ ประมาณนั้นคือที่เกิดขึ้นแต่ถามว่าคนด่าแล้วเขาเอาลงไหมเขาก็ไม่เอาลงนะเขาก็ยังติดเหมือนเดิมซึ่งน่ารักมากแล้วก็จริงๆไม่ได้มีแค่รูปนี้จริงๆมีอีกรูปนึงที่เขาวาดก็แต่คล้ายๆกันแล้วก็มันก็จะติดเป็นแบบแนวยาวไปเลยทาง Piccadilly Circus เนาะส่วนตัวเราชอบไหมเราชอบอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่า เราชอบ David Hockney เราว่าเขาเป็นคนที่ทำงานศิลปะได้ น่ารักแล้วก็ จริงใจกับตัวเองมากๆอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้เขาแก่แล้วแล้วเขาบอกว่าเนี่ยการวาดภาพกับ iPad อะมันทำให้เขาไม่ต้องลุกจากเตียงและทำให้เขาวาดในความมืดได้ซึ่งรู้สึกว่าเฮ้อคุณตาคะ เปิดไฟเถอะ <laughs> เดี๋ยวตาเสียใช่ไหม ส่วนอีกที่หนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือที่ subway ของลอนของนิวยอร์กคือที่นิวยอร์กมันจะมีโปรแกรมหนึ่งเลยที่เราเกริ่นไปตอนต้นชื่อว่า MTA Arts and Design Program คือมันเป็นโปรแกรมที่เกิดขึ้นช่วงปี 1985 ใกล้เคียงกับตอนที่ นิวยอร์กเริ่มที่จะพยายามพัฒนา subway ให้ปลอดภัยยิ่งขึ้นให้สะอาดยิ่งขึ้นแต่ว่าถ้าเราเห็นถ้าเกิดใครไปลอนดอนก็จะเห็นว่าในรูปเนี่ยที่ถ่ายมาเป็นรูปงานศิลปะกับ subway เนี่ยมันดูสะอาดกว่าความเป็นจริงเยอะมากนะคะ <laughs> จริงๆ subway ของนิวยอร์กก็ไม่ได้สะอาดขนาดนั้น คือรถไฟใต้ดินนิวยอร์กเนี่ยก็ยังมีปัญหาต่างๆอยู่เนาะคือถามว่ามันดีขึ้นไหมจากตอนนั้นเท่าที่เราดูรูปนะมันก็ดีขึ้นแต่ถามว่ามันถึงขั้นแบบโอ้โหสะอาดเลยรถไฟมาตรงเวลาเลยไหมมันก็ยังมีปัญหาอย่างนี้อยู่เยอะมากๆเช่นเดียวกันน่ะซึ่ง เขามีโปรแกรมหนึ่งก็คือนี่แหละ MTA Arts and Design Program ที่เขาจะให้ศิลปินนะคะมาทำงานศิลปะ ให้กับ เนี่ยรถไฟใต้ดินคือเราลองคิดถึงBTS ในประเทศเราอะ เราก็จะแบบเห็นแต่โอเคโฆษณาถูกไหมหรือแม้แต่สถานีเองก็จะมีแต่ภาพโฆษณาหรือแม้แต่บัตรเองถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จ่ายเงินค่าบัตรพิเศษอะค่ะเราก็จะได้บัตรที่เป็นหน้าโฆษณาคือทุกอย่างมันจะเป็นโฆษณาหมดเลย แต่ว่าที่นิวยอร์กเขารู้สึกว่า โฆษณามันก็มีนะในนิวยอร์กในแบบรถไฟใต้ดินแต่ว่าเราควรจะมีพื้นที่ที่เป็นงานศิลปะให้กับคนทั่วไปได้เห็นบ้างเขาก็เลยจะเชิญค่ะศิลปินแต่ละคนอะมาทำงานให้กับ subway สายต่างๆหรือ อาจจะเป็นถาวรหรือไม่ถาวรก็ได้อย่างมันจะมีถาวรอยู่ตรงสถานีที่เราไปแบบ Museum History of Natural ได้อะไรอย่างเงี้ยหรืออย่างอันเนี้ยก็จะตอนที่เราไปอ่ะยังอยู่นะแต่ว่าไม่แน่ใจแล้วว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คนที่เคยทำงานกับ MTA Art and Culture เยอะมากอย่างเช่นแบบ Sol Lewitt Jacob Lawrence ก็เคยทำ Jacob Lawrence เราเคยพูดถึงเนาะลองไปฟังดูได้เขาเป็นศิลปิน ผิวดำที่ทำงานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของคนผิวดำ หรือ Nancy Spero ก็เคยทำคือแต่ละคนก็เป็นศิลปิน ร่วมสมัยนั้นนะคะที่มีงานน่าสนใจแล้วเขาก็จะหยิบสตูดิโอเหล่านี้นี่แหละขึ้นมาแล้วก็มาเรามาลองทำงานด้วยกันงานมันก็จะมีหลากหลายมากทั้งอย่างงานนี้จะเป็นโมเสส เขาก็จะร่วมมือกับศิลปินแล้วก็ช่างโมเสสอะค่ะทำงานนี้ขึ้นมาใน subway หรือบางคนก็จะมีงานสแตนเลสบางคนก็จะเป็นงานผ้าก็จะมีอย่างเงี้ยมากมายเช่นเดียวกัน ซึ่งงานเนี้ย การที่จะทำเป็นโมเสสมันเล็กขนาดเนี้ยคือมันเล็กมากลองดูการเจาะแค่จมูกหมามันแบบโอ้โหใช้โมเสสกี่ชิ้นมันเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยจริงๆแล้วอ่ะมันควรใช้เวลาแล้วเขาก็ take time กับพื้นที่นี้มากก็แบบทำเป็นแบบมีปิดมีนู่นมีนี่แล้วก็ใช้เวลาให้ศิลปินแล้วก็ให้ช่างฝีมือที่เขาทำอันเนี้ยได้ทำเต็มที่ซึ่งทุกคนก็จะเห็นผ่านไปมาก็จะเห็นว่ามันก็ปิดซ่อมปรับปรุงอะไรบางอย่างอยู่เอ๊ะอะไรนะอะไรนะอะไรนะ แล้วสุดท้ายก็ออกมาให้กลายเป็นงานศิลปะอันนี้ แต่ว่าปัญหาของมันคือมันจริงๆมันไม่ได้เป็นปัญหาหรอกแต่มันก็เป็นความเป็น New Yorker แหละที่ เราเห็นอะไรอะแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยพอใจอะเขาก็จะพูดออกมาเลย แล้วมันก็เคยมีถ้าเกิดใครเคยดูมันชื่อว่า Pretend It's a City อยู่ใน Netflix เนาะ คนที่มาพูดถึงอะคือ Fran Lebowitz เป็นนักเขียน แล้วก็ speaker เป็นนักพูดนักเขียนที่เก่งมากๆแบบ สนุกจิกกัดเจ็บแสบน่ารักสนุกมากๆแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเรามี subway ที่ยังไม่สะอาดยังไม่ปลอดภัยแล้วก็ยังไม่ตรงเวลาเลยแต่สิ่งที่ฉันต้องการอ่ะคือรูปหมาที่น่ารักอันนี้หรอในการที่ทำให้ฉันรู้สึกชีวิตฉันดีขึ้นหรอเขาก็ตั้งคำถามว่า แล้วเราอ่ะมีเงินมากมายทำไมเราถึงไม่ลองเอาไป ลงกับเนี่ยลงกับความปลอดภัยในรถไฟฟ้าก่อนที่จะเอามาลงกับภาพโมเสสที่สวยงามของหมา มันก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่น่าพูดถึงมากๆนะคะโดยภาพโมเสสเนี่ยมันก็มาจากภาพหมาจริงๆของคุณ เวกแมน William Wegman เขาก็จะเป็นศิลปินภาพถ่ายเนาะที่เขาจะถ่ายรูปหมาตัวเองน่ารักมากเนี่ยคือหมาเขาชื่อแมนเรย์แล้วเขาก็จะจับหมาแต่งตัวต่างๆแล้วก็ถ่ายรูป มีหลายรูปมากที่เราชอบแล้วก็ลองไป follow IG เขาได้เพราะว่าเขาจะโพสต์รูปหมาเยอะมากถ้าเกิดว่าใครชอบหมาเหมือนเราก็จะ happy มากๆกับการเห็น และนี่แหละค่ะเขาเลยเอาแมนเรย์ที่เป็นน้องหมาเนี่ยมากลายเป็นโมเสสติดบน BTS ถ้าเกิดพูดตามบ้านเรานะก็คือเป็นน้องหมาบน BTS ของเรานั่นเอง น่าจะมี2อันนี้แหละที่เราอยากจะพูดถึงในวันนี้แต่ว่าจริงๆอ่ะเรื่องที่อยากชวนคุยต่อคือเรื่องที่ว่าในไทยเราเองอะค่ะอย่างที่เรา mention ไปตั้งแต่ตอนต้นเนาะว่าเรามี BTS ก็จริงที่เป็น รถไฟ เหมือนแบบเป็น transportation หลักของกรุงเทพอะคืออยากพูดถึงรถเมล์เลยเพราะรถเมล์รถมันติดมากคือเราเคยนั่งรถเมล์เราแบบจริงๆปกติเราควรถึงเวลานัดได้แล้วเราเผื่อเวลาเราด้วย3 ชั่วโมงครึ่งอะเรายังไม่ถึงเลยอะ เราต้องแบบลงเพื่อที่จะขึ้น BTS ไปต่อแล้วเลยรู้สึกว่าในประเทศเราในกรุงเทพเนาะ BTS เป็น transportation หลักเป็นการขนส่งสาธารณะหลักของเราแต่ว่าสังเกตสิว่าเราแทบจะไม่เห็นงานศิลปะบน BTS เลยเพราะว่าพื้นที่ทุกอย่างบน BTS ถูกใช้เป็นเงินเป็นทองเพื่อโฆษณาไปหมดเลยแม้แต่ว่าเราอยู่ข้างในรถก็ตามหรืออยู่ข้างนอกรถก็ตามหรือแม้แต่บัตรเองก็ตามอะค่ะมันก็เป็นสิ่งนั้นหมดเลยเราเลยคิดไปถึงว่าแล้วจริงๆแล้วอะ มันมีภาคส่วนไหนไหมในขนส่งของไทยที่มีงานศิลปะ แล้วเราก็ไปคิดถึงสิ่งหนึ่งที่สนุกมากก็คือ รถ10ล้อคือแน่นอนรถ10ล้อมันไม่ใช่สถานที่ที่อยู่จะขึ้นแล้วก็แบบเดินทางไปทั่วไปเหมือนกับ BTS หรือว่า Subway หรือว่า Tube ของลอนดอนเนาะแต่ว่า มันอะก็เป็นเหมือนรถที่เราจะได้เห็นเวลาเราเดินทางไปไหนอะค่ะแล้วเราก็จะเห็นว่ารถบรรทุกแต่ละคันนะก็จะมีสีสันแตกต่างกันไปหรือถ้าเป็นการ transportation อีกอย่างหนึ่งของไทยคือรถตุ๊กๆรถตุ๊กๆเราเองก็จะมีการตกแต่ง การติดสติกเกอร์รถที่น่ารักมากๆแล้วก็มีการใช้สีที่น่ารักมากๆเช่นเดียวกัน แต่นั่นแหละค่ะพอสุดท้ายมันวนกลับมาเรื่องเดิมคือเราจะเห็นว่า เนี่ยของเราที่เราชอบงานศิลปะบนรถอะมันคือรถตุ๊กๆมันคือรถ10ล้อมันคือพื้นที่ส่วนตัวที่เจ้าของรถอะเขาใช้ในการ ใส่ความศิลปะของตัวเองลงไป express ตัวเองลงไปบนรถ แต่ในพื้นที่สาธารณะจริงๆที่ รัฐบาลคือผู้สนับสนุนน่ะเราไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนทางด้านศิลปะมากเท่ากับต่างประเทศเราจะเห็นว่าเขาลงกับศิลปะร่วมสมัยเยอะมากอย่างดูงานอย่างเงี้ยค่ะเขาก็สามารถที่จะลงงานกับเนี่ยงานของ David Hockney ได้ซึ่งดูร่วมสมัยเรื่องซึ่งดูเด็กๆยังเป็นงานของยุคเราพูดถึงประเด็นปัญหาของยุคเราใช้เทคนิคของยุคเราหรือ William Wegman ที่ก็พูดถึงน้องหมาพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคนี้ หมาของยุคนี้ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ยังคงล้อเลียนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้ แต่ว่าในไทยถ้าสังเกตอะเวลาเราลงอะค่ะเงินอะเราจะลงกับสิ่งที่ดูเป็นไทยตามระเบียบนิยมอะไทยตามอนุรักษ์นิยมก็คือจะต้องดู มีศิลปะวัฒนธรรมแบบไทยดั้งเดิมที่ก็จากแบบอย่างที่เราคุ้นเคยแหละแบบวัดหรือแบบวังต่างๆเนาะ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า จริงๆอะถ้าเกิดว่าเราอะค่ะเอาเงินมาลงกับศิลปะร่วมสมัยมากขึ้นอะมันก็น่าสนุกดีนะว่าเราจะเห็นเมืองเราในรูปแบบไหนอย่างเราคิดว่าถ้ามันใกล้เคียงที่สุดที่จะเกิดขึ้นอะมันก็คือช่วง Bangkok Biennale เนาะที่เราจะเห็นว่าตามพื้นที่สาธารณะมีงานศิลปะมากขึ้น แต่ลองคิดดูถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นโดยรัฐแล้วก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆอะค่ะประเทศเราจะมี แง่มุมทางศิลปะให้ดูให้สนใจมากขึ้นอีกเยอะขนาดไหนเรารู้สึกมันต้องสนุกมากแน่ๆเพราะว่าจริงๆในไทยเราเองอะก็มีศิลปินทั้งpainting ทั้ง sculpture painting ก็คือแบบวาดภาพเนาะหรือว่าจิตรกรรมประติมากรรมภาพพิมพ์หรือแม้แต่ภาพถ่ายหรือแม้แต่สื่อผสมหรือ performance art หรือละครที่เยอะและสนุกมากๆเช่นกันเลยรู้สึกว่าจริงๆอ่ะแล้วยิ่งช่วงนี้เราได้สัมภาษณ์กับน้องๆช่างภาพน้องๆหลายๆคนแล้วก็พบว่าจริงๆสิ่งที่ทุกๆคนหวังและทุกๆคนอยากจะให้เกิดขึ้นเพื่ออนาคตของเราและความสนุกสนานของเมืองเรามากขึ้นก็คือ การสนับสนุนศิลปะร่วมสมัยซึ่งเราเห็นแล้วว่ามันทำให้เกิดทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบแต่สำหรับเรานะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือมันก่อให้เกิดบทสนทนามากขึ้นอ่ะ มันไม่ใช่แค่เราเห็นสิ่งนี้แล้วตรงกันว่ามันสวยแต่มันก่อให้เกิดบทสนทนาว่าเธอคิดไงกับสิ่งนี้เธอเห็นด้วยเธอไม่เห็นด้วยแล้วเราจะได้คุยกันแล้วเราจะได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันต่อไป เราเลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะค่ะงานศิลปะกับสังคมเองอะมันก็ยังเป็นการต่อสู้อยู่เสมอคือแม้แต่ในประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้วอย่างลอนดอนหรือนิวยอร์กอะค่ะมันก็ยังเกิดการโต้แย้งกันได้เลยว่าศิลปะเป็นสิ่งจำเป็นหรือเปล่าสำหรับประเทศสำหรับสังคมสำหรับเนี่ยการขนส่งในตอนนี้อะ แล้วเราเลยรู้สึกว่าศิลปะเองอะก็ต้องพยายามที่จะ แบบproof ตัวเองก็คือ เราจะต้องบอกด้วยเช่นกันว่าจริงๆแล้วศิลปะเองก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้ด้วยเช่นกันนะเราไม่ใช่แค่มีขึ้นเพื่อที่จะเป็นคนติดๆแล้วก็จบไปแล้วก็แค่เพื่อตัวเองเท่านั้นแต่ว่าเราทำงานเพื่อตัวเองแหละแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะมีมูลค่าต่อมาในเชิงเศรษฐกิจได้และคิดว่าในไทยเองอะค่ะก็ยิ่งต้องเกิดการ proof หรือว่าพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะมากๆเพราะว่าในวันหนึ่งเมื่อเราพิสูจน์ตัวเองได้แล้วก็มี ทุนสนับสนุนที่มากขึ้นอะเราก็อยากจะเห็นประเทศไทยที่มีการ เปิดกว้างทางศิลปะมากยิ่งขึ้น รู้สึกหลังๆพูดติดๆขัดๆเนาะเพราะว่าตื่นเต้นมาก <laughs> รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เรารู้สึกแล้วเราเชื่อมากๆแล้วเรารู้สึกว่า ตอนนี้แหละที่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีที่ เราจะได้เห็นศิลปินรุ่นใหม่เติบโตในไทย และเราพยายามมากๆที่จะให้เกิดสิ่งนั้นเนาะ ค่ะ จริงๆวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้รู้สึกว่าเป็นตอนสั้นๆที่สนุกดีแต่ที่สำคัญมากๆคือเรารู้สึกว่า เตยเองคนเดียวนี่เมาส์คนเดียวด้วยซ้ำเนาะก็คืออาจจะไม่ได้มองเห็นมุมที่กว้างมากพอสำหรับเนี่ยศิลปะในขนส่งสาธารณะศิลปะในพื้นที่สาธารณะซึ่งเราพยายามโฟกัสที่การขนส่งสาธารณะก่อนเนาะในวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเห็นอะไรหรือใครรู้สึกว่ามันมีที่นี่อีกนะเตยอยากจะให้ลองคอมเมนต์มาบอกด้วยอย่างที่เราพอรู้ก็น่าจะที่แบบบางที โตเกียวอะไรอย่างเงี้ยก็มีบ้างอะค่ะที่เป็นคือเขาบอกว่ามันมีทั้งเป็นภาพโฆษณาใหญ่ที่เป็นภาพโฆษณา exhibition ด้วยมันก็สวยดีหรือว่าพวกการตกแต่งตามสถานีต่างๆอะค่ะก็มีบ้างหรือว่าการออกมาเจอวิวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อย่างแต่ทางที่อื่นอย่างเงี้ยเราไม่ค่อยได้ไปเลยไม่ค่อยรู้เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะแลกเปลี่ยนอะเราก็อยากจะรู้มากๆเหมือนกันและอยากรู้ว่าคนพื้นที่ตรงนั้นเขาชอบไม่ชอบอย่างไรบ้างไหมเนาะหรือว่าเขามีเอ๊ะอ๋อยังไงบ้างไหมก็อยากรู้เหมือนกัน หรือใครก็ตามที่อ่านที่ดูอันนี้อยู่แล้วก็ รู้สึกว่าเอ๊ะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คือคอมเมนต์มาได้เลยเพราะว่าก็จะเข้าไปอ่านนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบประมาณนี้ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็เผื่อในอนาคตเราไปเที่ยวเมืองนอกเราก็จะได้เห็นงานศิลปะแบบนี้แหละที่เขาใช้เพื่อที่จะเรียกคนอย่างเรานี่แหละค่ะให้ไปเที่ยว <laughs> พบกันใหม่อีก2อาทิตย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆ และรายการอื่นๆจาก The Cloud ได้ที่ readthecloud.co หรือแอปพลิเคชันสำหรับฟัง Podcast